ครับ สวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่คือเก่าแล้วครับ อบต. นก มาหมายเมื่อวานนี่ครับ มาเอาเสือดาวขึ้นหั่น คันยนต์ 2-3 บาท ก็มา มาก็ติดโลด แล้วจักแม่นตัวใด <coughs> วานก็ได้ตัวอยู่ เสียว เจ้านำโชคไปขึ้นครับ นกฝึกตัวใหม่ ไปขึ้นทางพุ้น ก้องอีสานอาจสิเอาขึ้นทางพี้ครับ ก้องอีสานอาจสิเอาขึ้นทางพี้ เอานกดินลงมานำครับ เอาลูกอังโล 06 มานำ เอามาลงเบิ่ง สิขันบ่ สิลงแถวๆ นี่ล่ะ นกดินก็ได้ เอ้า มันสิสวย มันสิสวยก่อน <laughs> ปะ นี่ครับ เก่าละ อุยุอายะ <laughs> นี่ ก้องอีสาน เจ้านำโชค แล้วก็ลูกอังโล S06 ไป มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ <laughs> อาจารย์สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ครับ บ่มีหม่องใส่ <laughs> ครับ ก็เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ย งึดหม่องใส่ ใส่ไปแต่ละ <laughs> เอา อู้ย ครับ มันกกไม้แล้วมันมีมดครับอยู่หั่น ผมเลยเอาใส่ข้างหมากถั่วเขาเจ้า <laughs> ข้างหมากถั่วนั่นล่ะ <laughs> เอาไปเบิ่งครับ <laughs> โอ้ มันบ่มีหม่องสิใส่นะ มันก็เลยเอาขึ้นใส่ข้างหมากถั่วเพิ่น <laughs> ข้างหมากบวบ <laughs> ข้างบวบเหลี่ยม <laughs> เอา กล้องอีสานครับ ปกติเพิ่นก็เล่นดินล่ะ <laughs> เอามาใส่ นี่ครับ ข้างหมาก ข้างบวบ <laughs> มา <laughs> เต้นมา เหยียบเทื่อนึงก็บ่ลั่น <laughs> จักเป็นหยัง โอ้ เฮ็ดให้ลั่นซ่าหลายก็บ่แม่นแนวตัวนี้ <laughs> ลั่น เหยียบแล้วบ่ลั่น ไอ้แน่เพิ่นเข้าไปสู่ไปเหยียบอีก <laughs> กัด จักมีคารมบ่มี จักหยังบ่หยัง มัน ตัวเสียงใหญ่เห็นบ่มันเข้า ตัวมันมีคารม ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้ตัวเสียงน้อย <laughs> จักมีคารมบ่มีดอก <laughs> นับแต้มคือเก่าครับ กับเจ้ากล้องอีสาน เอา มาหมู่บ้านนี่เอาเสือดาวมาขึ้นหั่น กะได้โตหมาน ไม้นี่สำหรับฤดูกาลนี่ก็เพิ่งเข้ามา เข้ามาสองมื้อนี่แหละครับ เมื่อวานก็เข้ามาได้ตัวหนึ่ง เอา ฮอดรถ <laughs> เดี๋ยว ปลดออกจากไม้เสาก่อน <laughs> เป็นจังใด มีหยังพิเศษอยู่บ่ อู้ นกตัวใหญ่ นกตัวใหญ่ยังได้มาเสียงหน่อย บ่เกี่ยวเนาะ ส่ำคนนี่ล่ะ ผู้ใหญ่เสียงน้อยก็บ่อึด ผู้น้อยเสียงใหญ่ก็บ่อึด <laughs> เอ้า มาตรฐานนี่เก่าละ ของอีสาน <laughs> ลายงามอยู่ครับ เสียงน้อยอยู่ อ่ะ เอาไปขังเบิ่ง สอตาบักไง ธรรมดา ปกติ แต่มันจะกุก บ่ได้ยินฮอดโยน <laughs> โอ้โห ตัวบักใหญ่กำเหลือมือพุ้น เอา แข้งก็ธรรมดา ปกติ เอา โอ้ย เสี่ยวโทรมาบาด เอา รับสายเสี่ยวก่อน เสี่ยว เพชรชุมพรโทรมา ว่าสิไป ซั่นว่าสิไปเอานกว่าซั่น โทรหาเอฟซี เอฟซีทางเมืองกาญบ่รับสาย <laughs> รับสายเพิ่นแน่ เอฟซีเมืองกาญ <laughs> โอ้ย ติดต่อกันจังใด ว่ายไป เมื่อวานวันเสาร์โทรคุยกันฮู้เรื่องอยู่ว่าซั่น มื้อสิไปวันอาทิตย์ โทรหากันก็บ่ติดว่าซั่น ติดอยู่บ่รับสายว่าซั่น จักเป็นหยัง รับสายเพิ่นแหน่ <laughs> โอ้ย บ่จักสิเว้านำละ ผมโทรเพิ่นก็บ่รับ มื้อวานก็รับอยู่ ว่างๆ เพิ่นก็โทรมา เพิ่นก็อันนี้อยู่ ติดอยู่ครับ เพิ่นบ่รับ จักเกิดเดือดร้อนสรรพสิ่งสันใดล่ะ <laughs> จังบ่รับ <laughs> เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่อ้ายน้องทุกๆคนนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ มาโดยตลอดนะครับ กะ เสือดาวก็เพิ่งได้ออกเมื่อวาน แต้มหนึ่ง เสือดาวนำโชค นำโชคนี่เป็นเทพพนมครับ ตัวเก่า ตัวนำโชค ตัวแต่โดนๆหมดแล้วครับ เอาออกมาฝึก ได้เชลยตัวหนึ่งอยู่เมื่อวานก็ได้ ครับ สำหรับนกดิน มีอาจารย์หลายๆท่าน สอบถามมา ผมก็บ่ได้แบ่งครับนกดินช่วงนี้ คือ มัน ว่าสิเอาไว้เล่นครับ ตัวหนึ่งก็ เป็นนกของ อาจารย์เท่งเพิ่นฝากมาให้ เลี้ยง เนาะ ที่เอา ลงติ๊กต็อกลงหยังนั่นล่ะ อีกตัวหนึ่งนั่นตัว 06 ลูกอังโล 06 นั่น เป็น ผมจะเอาลองเบิ่งซะก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นแม่อีกแม่หนึ่งครับ แต่ก่อนผมผสมมันเป็น แม่สาย มาเลสาย โยนคู่ครับ บาดนี้ผมเอามาผสม แม่สายแลน สาย ผสมออกมาแล้วครับ เป็นคารมป่า ตัวแม่มัน ผมบ่ทันได้ลองใส่ลูกเบิ่ง ให้ลองใส่ลูกเบิ่งซะก่อนครับ คันมันดีมันนั่นก็จั่ง เอาไปลอง แล้วก็มีของ ทางอาจารย์นัด ช่างนัด ลอยถ้วย ชื่อเฟซเพิ่น เพิ่นก็เอามา ฝากสองตัว เป็นลูกลีลา 33 กับ 34 กะกำลังสิเล่นอยู่ซ่านครับ นก อายุยังน้อย แล้วก็ ลูกอังโลตัวหนึ่งตัวผสมแม่สายไต่นั่นก็ เสียงมันเป็นเสียงน้อยๆ เสียง แหลมๆ ผมก็เลยคิดว่าสิเอาไว้ลองเบิ่งครับ แล้วก็จัก สิเป็นตัวผู้ตัวแม่ เพราะว่านกอายุยังน้อยนะครับ กะ ให้ลองเบิ่งซะก่อน บ่ทันแบ่งนะครับ แต่ว่ามีชุดที่แบ่งนั่น ชุดที่เคยใช้นั่น ก็มี อยู่ห้าตัว กำลังลายคอกำลังขึ้นครับ ผสม ผมผสม สามแม่ครับ เอาอังโล ใส่สามแม่ เอาแม่หนึ่งไข่แล้ว ผมก็สิแยกออกไปใส่แม่หนึ่ง คือเพิ่นเข้าคู่กันได้ง่ายนะ ก็เลย เป็นไข่ไวอยู่ ครับชุดนั้น ไล่ข้อกำลังขึ้นกำลังคู่ล่มขันล่มครับขันบ่มีเสียงแล้วครับนกอายุเดือนเศษๆ เดือน เกือบสิ2 เดือนนี่แหละครับ ผมเฮ็ดประวัติไว้อยู่ ขันแหละครับขัน เสียงบ่ค่อยออกมีตัวนึงเสียงออกแด่ล่ะ ตัว อังโลปอขาอังโล S10 ฮึก909นี่ล่ะ ขันออกแน่นะครับชุดนั้นแบ่งครับ มีแบ่งอยู่ชุดนั้นเป็นแบ่งเป็นคู่ ครับ จังได้ก็จังสอบถามมาเบิ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับ แต่เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เก็บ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  เก็บของเก็บของ ไปใหญ่ไหม ไปไหมน่ะ เอาปีกลับมากันยากคนทาง นี่ สลิงนี่แหละ จวดดี ก็ต้องไป ขวางทางเขาเจ้า <laughs> ทางมันแคบ เขาป่า ป่าของสวน ผ้าพาง